สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอยหรือ MrJodoi นะครับ อาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับ ก็วันนี้มีคนถามมาเรื่อง Cloud นะครับ Cloud หรือว่า Cloud Service นะครับอ่าผมแบ่งให้เป็น สาม ประเภทแล้วกันนะสามประเภทใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีนะครับ IaaS นะครับ IaaS นะ Infrastructure as a Service นะครับ ที่เราจะคุ้นเคยกันก็คือ เราเช่าเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ใน Cloud นะครับ เช่าฮาร์ดแวร์เป็นซอฟต์แวร์ เช่นเช่าเซิร์ฟเวอร์ เช่าเราเตอร์ เช่า firewall นะครับ IaaS Infrastructure Infrastructure as a Service เนี่ยเราต้องเป็นคนกำหนดฮาร์ดแวร์เอง เช่นกำหนดว่าแรมเท่าไหร่นะครับฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่ ซี พี ยู กี่ core นะครับการ์ดกี่ใบนะครับ นั่นคือ IaaS นะครับ ตัวต่อไป SaaS Software as a Service นะครับ Software as a Service ก็คืออ่าที่เราใช้ service ใน Cloud ที่เราใส่แค่ user password อะไรก็ตามที่ใส่แค่ user password อะก็เป็น SaaS ซึ่งอันนี้ user ทั่วไปคนทั่วไปใช้อยู่แล้วนะครับมันจะคุ้นเคยกันว่าจะเป็น YouTube TikTok Gmail นะครับ หรือแม้แต่ Udemy ของผมเนี่ยก็เป็น SaaS นะครับ ถ้าง่ายสุดก็ Gmail อ่ะทุกคนนึกถึงว่าเราใช้ service ของ Google หรือ Gmail นะครับ ได้ทุกที่เราแค่มี user password ก็เป็นตัวนี้ SaaS เพราะนั้นในตัว Facebook TikTok อะไรพวกนี้นะครับ SaaS แน่นอนอยู่ใน Cloud นะครับ ต่อไป PaaS Platform as a Service ไอตัว Platform as a Service เนี่ยผู้บริการต้องเตรียมแพลตฟอร์มให้เราเตรียมเครื่องมือให้เรานะครับซึ่งถึงพวก web hosting นะครับหรือพวก ซี เอ็ม เอส ที่เราจะต้องมีการอัปโหลดนะครับ gen user gen อะไรให้ผู้ใช้งานใช้นะครับ เป็น Platform as a Service แต่ถ้าง่ายกว่านั้นนึกถึงแอปสมัยใหม่เนี่ยจะเป็นทั้งไอตัว SaaS แล้วก็ PaaS นะครับ ถ้าเราเป็นคนใช้งานอย่างเดียว เราก็จะเป็นนะครับ SaaS แต่ถ้าเราเป็นเป็นเจ้าของ เช่นเราเป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker เนี่ยนะครับ ทั้ง YouTube ก็จะมี YouTube Studio นะครับ ให้เราเตรียมด้วยครับเขาเตรียมแพลตฟอร์มให้เราเราทำอัพวิดีโอเข้าไปนะครับ ยิ่ง TikTok นี่ยิ่งง่าย TikTok Platform Service นะ TikTok จะเตรียมเครื่องมือให้เราทั้งสติกเกอร์ ทั้งเพลงนะครับ ทั้งเอฟเฟกต์อะไรให้เราเองนะครับ โอเค คงพอเข้าใจเรื่อง Cloud พอสมควรนะครับ โอเคครับ ก็พบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ